ทอดไข่ดาวนะคะพี่น้อง ไข่ดาวจะออกมาสวยก็ในระหว่างเราเทนะคะพี่น้องเลย เท เทน้ำเทอัน แต่รู้เยอะให้แต่ว่าแนวยายไผ่ใส่เนี่ย น้ำมันให้เป็นรู ตะกร้าต้องเป็นน้ำมันเป็นรูนะคะทุกคน ยายไผ่สิเทเบาๆก็ ยายไผ่สิทอดไข่ดาวไปน้ำทอดไข่ดาวนะคะพี่น้อง ไข่ดาวจะออกมาสวยก็ในระหว่างเราเทนะคะพี่น้องเลย เท เทน้ำเทอันจะจะอยู่ตรงกลางพี่น้องมันสิบ่แตกเนาะเวลาเทเทต่ำๆค่ะพี่น้อง หม้อกระทะนี่ อีพี่น้อง ตอก พอถูกไข่ถือไข่ไหมมันสิแตกพี่น้องมันจะค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้อง ทอดไข่ดาวนะคะพี่น้อง ไข่ดาวจะออกมาสวยก็ในระหว่างเราเทนะคะพี่น้องเลย เท เทน้ำเทอัน ทอดไข่ดาวเด้อเช้านี้พี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเจ้าประมาณสิบใบนะคะ อย่าให้พี่พี่น้อง ตอก พอถูกไข่ถือไข่ไหมมันสิแตกพี่น้องไข่เก่าอาจสิบ่แตกแต่ว่าไข่ยาไข่ใหม่ เพิ่นอาจสิแตกเนาะพี่น้อง แต่ไฟเบาๆนะคะ เทค่อยๆเบาๆไข่ ขอบคุณที่รับชมแต่รู้ยายไผ่แต่ว่าแนวยายไผ่ใส่เนี่ย น้ำมันให้เป็นรู ตะกร้าต้องเป็นน้ำมันเป็นรูนะคะทุกคน ยายไผ่สิเทเบาๆก็นี่ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะทุกคน ไม่มีถ้วยก็ถอกตอกใส่แก้ว ตอกใส่ถ้วยพี่น้องมันจะค่อยบ่แตก ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะทุกคน ไม่มีถ้วยก็ถอกตอกใส่แก้ว ตอกใส่ถ้วยพี่น้องมันจะค่อยบ่แตก ยายไผ่สิทอดไข่ดาวไปน้ำหมด เทเบาๆนะคะ ไข่จะได้อยู่ตรงกลาง เบาเท่าใดแห้งดี ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ยายไผ่สิทอดไข่ดาวไปน้ำหมดต้องเป็นไหลน้ำมันมันค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้องแต่ว่าอัน แต่ว่าก็ให้น้ำมันร้อนๆก็ค่อยเทลงเนาะ ดีพอดี อ่าแต่เลี้ยวถูกไปหน่อยแล้วพี่น้องจ้า ทอดไข่ดาวนะคะ เช้านี้มี ขอบคุณที่รับชม ยายไพ่สิทอดไข่ดาวไปนำหมด ยายไพ่ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทอดออกตลาดเนาะ ถ้าไข่ไหม้สิแตก ระวังไข่ไหม้ถ้าเอาไข่เก่าออกตลาดจักสิบห้าใบนะ ขอบคุณที่รับชมต้องเป็นไหลน้ำมันมันค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้องแต่ว่าอัน แต่ว่าก็ให้น้ำมันร้อนๆแล้วค่อยเทลงเนาะเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจอไข่ไหมเนี่ย เพราะว่าไก่ยายไผ่ไข่ซุมื้อเนาะ เอาออกตลาดจักสิบห้าใบนะ ทอดไข่ดาวก่อนพี่น้องจักหน่อย บางคนเพิ่นก็มัก สุกเนาะบางคนก็มักพอ ขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ตอก พอถูกไข่ถือไข่ไหมมันสิแตกพี่น้อง แต่หลิวเยอะให้แต่ว่าแนวยายไผ่ใส่เนี่ย น้ำมันให้เป็นรู ตะกร้าต้องเป็นน้ำมันเป็นรูนะคะทุกคน ยายไผ่สิเทเบาๆก็ต้องออกตลาดจักสิบห้าใบนะ ทอดไข่ดาวเด้อเช้านี้พี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเจ้าประมาณสิบใบนะคะ ยายไผ่ไข่เก่าอาจสิบ่แตกแต่ว่าไข่ยายไผ่ใหม่ เพิ่นอาจสิแตกเนาะพี่น้อง แต่ไฟเบาๆนะคะ เทค่อยๆเบาๆไข่ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่ยายไผ่เทบ่ตรงกลางบ่ได้ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่ยายไผ่เทบ่ตรงกลางบ่ได้ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่ยายไผ่เทบ่ตรงกลางบ่ได้ ไข่เก่าอาจสิบ่แตกแต่ว่าไข่ยายไผ่ใหม่ เพิ่นอาจสิแตกเนาะพี่น้อง แต่ไฟเบาๆนะคะ เทค่อยๆเบาๆไข่ ทอดไข่ดาวก่อนพี่น้องจักหน่อย บางคนเพิ่นก็มัก สุกเนาะบางคนก็มักพอ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่อย่าให้เทบ่ตรงกลางบ่ได้ เอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจอไข่ไหมเนี่ย เพราะว่าไข่อย่าให้ไข่ซุมื้อเนาะ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่อย่าให้เทบ่ตรงกลางบ่ได้ อย่าให้ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทอดออกตลาดเนาะ ถ้าไข่ไหม้สิแตก ระวังไข่ไหม้ถ้าเอาไข่ก็จะจะอยู่ตรงกลางพี่น้องมันสิบ่แตกเนาะเวลาเทเทต่ำๆค่ะพี่น้อง หม้อกระทะนี่ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชม ทอดไข่ดาวก่อนพี่น้องจังหน่อย บางคนเพิ่นก็มัก สุกเนาะบางคนก็มักพอ ขอบคุณที่รับชม เทเบาๆนะคะ ไข่จะได้อยู่ตรงกลาง เบาเท่าใดแห้งดีมันหน่วยนี่แตกอยู่นี่ ยายไผ่ยานน้ำมัน ผงใส่มือก็เลยยกสูงแน่หน่อยนึงค่ะทุกคน ทอดไข่ดาวค่ะพี่น้องค่ะ เอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจอไข่ไหมเนี่ย เพราะว่าไข่ยายไผ่ไข่ซุมื้อเนาะ มันหน่วยนี่แตกอยู่นี่ ยายไผ่ยานน้ำมัน ผงใส่มือก็เลยยกสูงแน่หน่อยนึงค่ะทุกคน ทอดไข่ดาวค่ะพี่น้องค่ะ เอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจอไข่ไหมเนี่ย เพราะว่าไข่ยายไผ่ไข่ซุมื้อเนาะ ไข่เก่าอาจสิบ่แตกแต่ว่าไข่ยายไผ่ใหม่ เพิ่นอาจสิแตกเนาะพี่น้อง แต่ไฟเบาๆนะคะ เทค่อยๆเบาๆไข่ต้องเป็นไหลน้ำมันมันค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้องแต่ว่าอัน แต่ว่าก็ให้น้ำมันร้อนๆก็ค่อยเทลงเนาะ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่อย่าให้เทบ่ตรงกลางบ่ได้ เทมือเบาๆที่สุด นะคะ นี่อย่าให้เทบ่ตรงกลางบ่ได้ ต้องเป็นไหลน้ำมันมันค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้องแต่ว่าอัน แต่ว่าก็ให้น้ำมันร้อนๆก็ค่อยเทลงเนาะ ยายไพ่สิทอดไข่ดาวไปนำเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เจอไข่ไหมเนี่ย เพราะว่าไข่ยายไพ่ไข่ซุมื้อเนาะ มันจะค่อยสิบ่ติดหม้อกระทะพี่น้อง ทอดไข่ดาวค่ะพี่น้อง ทอดไฟค่อยๆเด้อ ค่อยๆเท ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ยายไพ่ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทอดออกตลาดเนาะ ถ้าไข่ไหม้สิแตก ระวังไข่ไหม้ถ้าเอาไข่เก่า